ฝึกอ่านคำสระเอือที่มีตัวนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านตามครูนะคะ กอเอือนอเกือน กอเอือนอเกือน จอเอือนอเจือน จอเอือนอเจือน ดอเอือนอเดือน ดอเอือนอเดือน ตอเอือนอเตือน ตอเอือนอเตือน บอเอือนอเบือน บอเอือนอเบือน ปอเอือนอเปือน ปอเอือนอเปือน อเอือนอเอือน อเอือนอเอือน ขอเอือนอเขือน ขอเอือนอเขือน ฉอเอือนอเฉือน ฉอเอือนอเฉือน ถอเอือนอเถือน ถอเอือนอเถือน ผอเอือนอเผือน ผอเอือนอเผือน ฝอเอือนอเฝือน ฝอเอือนอเฝือน สอเอือนอเสือน สอเอือนอเสือน หอเอือนอเหือน หอเอือนอเหือน คอเอือนอเคือน คอเอือนอเคือน งอเอือนอเงือน งอเอือนอเงือน ชอเอือนอเชือน ชอเอือนอเชือน ซอเอือนอเสือน ซอเอือนอเสือน ทอเอือนอเทือน ทอเอือนอเทือน นอเอือนอเนือน นอเอือนอเนือน พอเอือนอเพื่อน พอเอือนอเพื่อน ฟอเอือนอเฟือน ฟอเอือนอเฟือน มอเอือนอเมือน มอเอือนอเมือน ยอเอือนอเยือน ยอเอือนอเยือน รอเอือนอเรือน รอเอือนอเรือน ลอเอือนอเลือน ลอเอือนอเลือน วอเอือนอเวือน วอเอือนอเวือน ฮอเอือนอเฮือน ฮอเอือนอเฮือน ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ เกือน เกือน เจือน เจือน เดือน เดือน เตือน เตือน เบือน เบือน เปือน เปือน เอือน เอือน เขือน เขือน เฉือน เฉือน เถือน เถือน เผือน เผือน เฝือน เฝือน เสือน เสือน เหือน เหือน เคือน เคือน เงือน เงือน เชือน เชือน เซือน เซือน เทือน เทือน เนือน เนือน เพือน เพือน เฟือน เฟือน เมือน เมือน เยือน เยือน เรือน เรือน เลือน เลือน เวือน เวือน เฮือน เฮือน